ลมกำลังมาเลย ที่นี่คือเมืองเสมานะคะ เป็นเมืองเก่าพันกว่าปีแล้วค่ะ คาดว่าน่าจะมีอายุพันกว่าปีนะคะ ตั้งแต่สมัยยุคทวารวดี ตรงนี้จะเป็นแท่นบูชานะคะ น่าจะเป็นแท่นบูชาเทพศิวะ เป็นหินเก่าแก่เลยนะคะเนี่ย เมืองเก่าแก่ หินสลักเก่าแก่ คาดว่าจะเกิดก่อน อาณาจักรขอมนะคะ ตั้งแต่ปลายทวารวดี ลมกำลังมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแท่นบูชา จุดสูงสุดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น อารยธรรมที่หลงเหลืออยู่ ก็จะเป็นฐานแท่นบูชา แล้วก็จะเป็นพวกกองอิฐ กองหินโบราณ อิฐนี่รู้สึกว่าจะเป็นอิฐ เราไม่แน่ใจว่าเป็นอิฐเผาหรือว่าอิฐอะไรนะคะ หรือว่าเป็นหิน เป็นอิฐเผาค่ะ คาดว่าจะเป็นหิน เป็นอิฐที่บูรณะใหม่ เพราะถ้าเป็นของดั้งเดิมก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ หินลักษณะเป็นหินก้อนใหญ่ หินศิลาแลงก้อนใหญ่ หินทราย